พาเลซดับซ่าลิเวอร์พูลพ่าย หนึ่งสอง อาร์เน่อยอมรับสมควรแพ้ พลาดเพราะเซตพีซ ลิเวอร์พูลของอาร์เน่อครับเสียสถิติชนะรวดหลังพ่ายให้กับคริสตัลพาเลซหนึ่งประตูต่อสองในศึกพรีเมียร์ลีก เกมนี้เจ้าถิ่นนำเร็วตั้งแต่นาทีที่ เก้า จากอิสไมล่าซา ก่อนที่เฟเดริโก เคียซ่าจะตีเสมอให้หงส์แดงในช่วงท้ายเกม แต่ทว่าในช่วงทดเวลาครับ เอ็ดดี้ เอ็น เค ที ก็ยิงประตูชัยให้พาเลซคว้า สาม แต้ม หลังเกมครับอาร์เน่อยอมรับว่าทีมของเขาสมควรแพ้ เพราะรับมือกับลูกเซตพีซได้แย่ เสียประตูสำคัญเหมือนที่เคยพลาดกับนิวคาสเซิลพร้อมชี้ว่าครึ่งแรกพาเลซเล่นได้ดีกว่าและตั้งรับลึกได้แข็งแกร่งลิเวอร์พูลแม้จะครองบอลได้มากแต่เจาะไม่เข้าครับกุนซือชาวดัตช์ครับย้ำว่าทีมต้องปรับปรุงเกมรับลูกนิ่งให้ดีกว่านี้ หากอยากลุ้นความสำเร็จในพรีเมียร์ลีก